เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ต้องเรียนต่อท่านประธานด้วยความเคารพนะครับ เดิมทีตอนแรกก็จะไม่สรุป แต่เนื่องจากฟังท่านครูมานิตนะครับอภิปรายเลยต้องขออนุญาตใช้เวลาของสภาแห่งนี้ในการสรุปเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน แต่ก่อนที่จะไปสู่เนื้อหาสรุปนะครับ ผมเองก็อยากจะขอร้องต่อท่านประธาน พวกเราเข้าใจดีครับว่า สมาชิกส่วนใหญ่ของพรรคก้าวไกล เราอายุน้อยครับ เราเป็นคนรุ่นใหม่ ที่หลายๆคนก็เข้ามาทำหน้าที่ ในการเมืองครั้งนี้สมัยแรก การที่เราจะพูดจาปราศัยกันข้างนอกนะครับเรียกพี่เรียกน้องเนี่ย พวกเราไม่ได้ติดใจหรือมีปัญหาอะไรเลยครับก็ดีซะอีกนะครับเป็นการสร้างความสนิทสนมคุ้นเคยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แต่บางครั้งในการอภิปรายกันในสภา เรียกน้องเรียกพี่ บางทีผมก็คิดว่าเราเองก็ไม่ควรที่จะใช้ถ้อยคำแบบนั้น ก็หวังว่าในอนาคตนะครับถ้าท่านประธานนะครับทำปฏิบัติหน้าที่ก็อยากให้ย้ำเตือนนะครับต่อสมาชิกว่าเรามีคำที่เป็นทางการที่ถูกต้อง ปฏิบัตินะครับกันเป็นธรรมเนียมมาโดยตลอดผมเองก็อยากให้เรา ใช้คำในลักษณะแบบนั้น ทีนี้มาสู่ในเนื้อหาของการ สรุปบ้าง ต้องเรียนต่อท่านประธานว่าถ้าเราฟังเนื้อหาสาระของการอภิปราย เราก็จะพบนะครับว่าสมาชิกส่วนใหญ่ ที่ลุกขึ้นอภิปราย ก็ชี้ชัดตรงกันว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ในตรในองค์กรตำรวจ มันมีปัญหาจริงๆแล้วปัญหานี้มันก็เกิดขึ้นผ่านข้อเท็จจริง ไม่ว่าจะเป็นข่าวก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่านการอภิปรายในสภา แห่งนี้ ซึ่งในช่วงเวลาสี่ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายของผมเองที่อภิปรายในเรื่องตั๋วช้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้ามนุษย์ ซึ่งณวันนั้นนะครับพวกเราเองก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านร่วมกับพรรคการเมือง ต้องขออนุญาตไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอย่างพรรคเพื่อไทย ในวันนั้นเราก็เห็นตรงกันครับ ผมยังจำได้ว่าท่านสุทินคลังแสงซึ่งเป็นประธานวิป ของฝ่ายรัฐบาลในเวลานั้นเนี่ย ก็อภิปรายสรุปโดยยกเนื้อหาสาระในการอภิปรายของผม ที่ย้ำเตือน ว่าองค์กรตำรวจมันมีปัญหาจริงๆซึ่งปัญหาดังกล่าวนะครับในเวลานั้นเราก็ตั้งความหวังว่าเราอยากจะแก้ปัญหา ผมเองจึงมีความคาดหวังครับถึงแม้ว่าจะเห็นเพื่อนสมาชิกนะครับจากพรรคเพื่อไทยประมาณสองท่านลุกอภิปราย แต่ก็ดีใจว่าที่ท่านประธานวิปคนปัจจุบันนะครับนำเสนอญัตตินี้ก็ฟังดูแล้ว ก็เห็นว่า เป็นปัญหาที่ควรจะได้รับการแก้ไขจริงๆดังนั้นครับถ้าเกิด ท่านนายกรัฐมนตรี รวบรวมข้อเสนอแนะต่างๆของสมาชิกไปปรับปรุงแก้ไข แล้วเห็นว่าเป็นวาระที่เป็นเรื่องด่วนเรื่องสำคัญที่สภาแห่งนี้ทั้งสองพรรคการเมืองขนาดใหญ่อันดับหนึ่งและอันดับสองเห็นต้องตรงกันว่าควรจะได้รับการแก้ ผมคิดว่า นี่คือวาระร่วม ทั้งของรัฐบาลและฝ่ายค้าน ที่ผมคิดว่านายกรัฐมนตรีควรจะนำพาไปปฏิบัติและนำไปปรับปรุงเพื่อปฏิรูปตำรวจ ท่านจะใช้คำว่าสังคายนาท่านจะใช้คำว่าปฏิรูปจะใช้คำไหนก็ได้ครับผมไม่ได้ติดใจอะไร แต่เราก็หวังว่าหลังจากที่เราอภิปรายไปแล้ว เราจะได้รับการรายงานกลับมาเราจะได้รับการแจ้งกลับมาว่าสิ่งที่เราอภิปรายไปแล้วเนี่ยรัฐบาลนำพาอย่างไรไปบ้าง มิเช่นนั้นนะครับท่านประธานครับ การอภิปรายที่เกิดขึ้นนอกจากพี่น้องประชาชนฟัง ผู้สื่อข่าวนะครับเอาไปรายงานข่าวต่อไปแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายถ้าเกิดรัฐบาลไม่นำพาอะไรเลย มันก็เป็นการทำให้การอภิปรายครั้งนี้ของสมาชิกที่เป็นการเห็นร่วมกันของสองพรรคใหญ่ สุดท้ายเสียของฮะ ดังนั้นนะครับท่านประธานครับก็คงต้องรบกวนท่านประธานว่าหลังจากเอาความเห็นของสมาชิกส่งไปยังนายกแล้ว เราก็รอคอยนะครับว่าการปฏิรูป ตำรวจจะไปถึงไหน พวกเรานะครับก็พร้อมที่จะใช้กลไกของกรรมาธิการนะครับทุกกลไกที่มีจะเป็นไปได้นะครับในการตรวจสอบเรื่องนี้ จะใช้นะครับการตรวจสอบของสภาเพื่อให้แน่ใจว่าองค์กรตำรวจจะถูกปฏิรูปไม่ใช่แค่เพื่อตำรวจบางคนไม่ใช่แค่เพื่อให้ใครขึ้นมาเป็นใหญ่ในองค์กรตำรวจแต่เพื่อให้ตำรวจน้ำดีเขามีที่ยืนที่อยู่ต่อไปขอบคุณครับท่านประธานครับ